สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับจ๋านะคะ คลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าคลิปวันนี้เนี่ยจ๋าจะมาทำความสะอาดนะคะ ห้องไหนของบ้านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ห้องที่จ๋าพูดถึงก็คือห้องนี้นั่นเองนะคะ นี่ทุกคนดูก่อน นี่ ของเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็รกมากๆเลยนะคะ ก็ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเล่นของเด็กๆนะคะ เป็นห้อง playroom นะคะ แล้วก็รวมไปถึง เป็นห้อง game room ด้วยนะคะ ก็เมื่อก่อนนะคะ ห้องนี้เนี่ยทีวีนะคะ จะมีเป็นจ๋าจะมีเป็นโต๊ะวางทีวีไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าจ๋าได้เอาโต๊ะวางทีวีนะคะ ไป ไว้ที่ห้อง guest room นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจ๋าจะให้สามีเนี่ยเอา ติดตั้งตัวขาแขวนทีวีนะคะ ติดที่ฝาผนังตรงนี้นะคะ แต่ว่าทีวีเครื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสลับกับห้องน้องฟินนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ย โอ้โหฝุ่นเยอะมาก เครื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทีวีเครื่องนี้นะคะ ไปไว้ที่ห้องของน้องฟินนะคะ แล้วก็เอาทีวีห้องของน้องฟินนะคะ มาแขวนติดกับฝาผนังตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นของเล่นต่างๆนะคะ ที่จ๋าเอามาจาก <laughs> ที่จ๋าย้ายมาจากห้องออฟฟิศของจ๋านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยออฟฟิศของจ๋าตอนนี้เนี่ยเป็นห้องเล่นของเด็กๆนะคะ จ๋าได้ย้ายของเล่นต่างๆนะคะ มาไว้ห้องนี้นะคะ ก็ห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะคะมันเหมือนเป็นห้อง เล่นของเด็กๆนะคะ แล้วก็เป็น ห้องแบบเวลาเรามาดูหนังเป็นแบบ movie night อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นเป็นพวกหมอนต่างๆนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะโละทิ้งให้หมดนะคะ เพราะว่า หมอนนี้นะคะ เป็นหมอนแบบเก่าแล้วมากๆเลยนะคะจ๋าได้ซื้อหมอนตกแต่งมาใหม่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอครั้งก่อนนะคะ ที่จ๋าซื้อมาจากโรสแล้วก็ที่ ที เจ Maxx นะคะจ๋าก็ได้เป็นโต๊ะวางโคมไฟมานะคะ จาก Hobby Lobby นะคะ ในคลิปวิดีโอครั้งก่อนนะคะ อันนี้เป็นโคมไฟอันเล็กๆนะคะ ที่จ๋าได้มาจาก Walmart นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นป้ายที่จ๋ามีอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะมาทำความสะอาดนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมาจัดระเบียบห้องนี้นะคะ ให้เป็นระเบียบมากกว่านี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนที่จ๋าจะรื้อของออกแล้วก็ทำความสะอาดในห้องนี้นะคะจ๋าจะลบรอยถลอกนะคะที่เกิดจากเด็กๆนะคะเล่นของเล่นนะคะ แล้วก็ขว้างของเล่นนะคะทำให้มีรอยถลอกตามฝาผนังนะคะจ๋าจะใช้สีนะคะ แต้มบริเวณที่เป็นรอยถลอกนะคะ สีมันอาจจะดูสว่างไปนิดนึงนะคะ เวลาจ๋าแต้มสีลงไปนะคะ แต่เวลาที่สีแห้งสนิทดีแล้วนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวชื่อสีนะคะจ๋าจะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ
Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember. Everything is turning into gold. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low. Dancing through the last days of September. Since I was a little child, every year for as long as I remember, all the leaves were running wild, going all the way until November. Turn the world around us into gold. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low. Dancing through the last days of September.
ตอนนี้นะคะจ๋าก็ได้ทำความสะอาดนะคะ บริเวณในห้องนี้เสร็จแล้วนะคะจ๋าก็จะเอาพวกของตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็นพวกโซฟานะคะ ของตกแต่งต่างๆในห้องนี้นะคะ เอากลับไปจัดนะคะ แล้วก็ตกแต่งบริเวณนี้กันนะคะ เวลาที่จ๋าซื้อของแต่งบ้านมานะคะจ๋าก็จะเก็บเป็นพวกราคาเป็นพวกรีซีทไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแต่งออกมาแล้วไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปคืนได้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆนะคะ น้องๆ เอฟ ซี ถามจ๋ามานานมากแล้วนะคะ อยากให้จ๋าทำคลิปนะคะว่า จ๋าเนี่ยเก็บของตกแต่งบ้านนะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่จ๋ามีเนี่ยจ๋าเก็บไว้ตรงไหนนะคะ เพราะว่าเห็นจ๋านะคะชอบของตกแต่งบ้านบ่อยนะคะ แล้วก็จ๋าจะตกแต่งบ้านนะคะ เกือบทุกช่วงเทศกาลเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ทุกคนมีคำตอบนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเอาคลิปมาฝากทุกคนกันนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนะคะ ว่าจ๋าเก็บของตกแต่งบ้านทั้งหมดนะคะจ๋าเก็บไว้ตรงไหนยังไงนะคะ ก็คลิปหน้าเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ
뻔한 얘기지만 널 보면 그냥 좋아. 매일 보고 싶어 함께 있는 순간들도. So hold me tight through the night. 음, 음, 음. 변치 말자 너와 나. 음, 음, 음. 아, 아, 아름다운 그대여. 아, I just feel so lucky. 어, 운명이라 믿어요. 어, 어, 어. 오랜 친구였던 그대와 나 사이에 묘한 감정들이 자라기 시작했죠. You feel so right, I'll be your knight. 음, 음, 음. 시작인걸 우리 둘. 음, 음, 음. 아, 아, 아름다운 그대여. 아, I just feel so lucky. 어, 운명이라 믿어요.
ทุกคนเมื่อวานนะคะ สามีจ๋าได้ติดตั้งขาแขวนทีวีให้แล้วนะคะ ติดตั้งเสร็จนะคะ ทุกคนนี่มาดูก่อน มีช่องนี้โผล่ออกมานะคะ นี่ก็เป็นช่องที่แบบแอบสายไฟนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเรามีแพลนที่จะซื้อทีวีใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อทีวีใหม่แล้วก็แบบขนาดใหญ่กว่านี้นะคะจะว่าจะสามารถที่จะแบบปกปิดช่องแอบสายไฟได้นะคะ เมื่อวานเนี่ยสามีจ๋าเขาแบบพยายามที่จะติดตั้งขาแขวนทีวีนะคะ ให้แบบมีระดับต่ำลงมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ทีวีเนี่ยแบบปิดช่องแอบสายไฟนะคะ แต่เวลาจ๋านั่ง ที่โซฟาตรงนี้นะคะ มันต่ำลงมามากเลยนะ สามีจ๋าเขาก็เลยแบบยึดระดับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใช้ทีวีเครื่องนี้ไปก่อนนะคะ ก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจ๋าจะให้ทุกคนดูบริเวณรอบๆในห้องนี้แล้วกันนะคะ ก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณ ที่เด็กๆเล่นกันนะคะ ก็เป็นของเล่นของเด็กๆนะคะ นี่ก็อยู่ในนี้นะคะ ใน ในกล่องนี้นะคะ ก็ใส่เป็นพวกของเล่นต่างๆของเด็กๆเหมือนกันนะคะ นี่ ก็อยู่ในนี้หมดนะคะ ทุกคน เป็นพวกของเล่นต่างๆนะคะ เราใส่ไว้ในกล่องนี้นะคะ ก็ช่วยในการจัดระเบียบได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ นี่ค่ะทุกคน โซฟานี้เป็นโซฟา อันเก่านะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ เป็นโซฟาอันเก่านะคะ จะซื้อเป็นผ้าหุ้มเบาะนะคะ มาใส่นะคะ ทุกคน จะว่าใส่ออกมาเหมือนได้โซฟาใหม่เลยนะคะ แล้วก็หมอนตกแต่งจ๋าก็เพิ่งซื้อมาจากรอสแล้วก็ ที เจ Maxx ในคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้ทุกคนดูโซฟาอันเก่าที่จ๋ามีนะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะจ๋าก็ซื้อ ผ้าหุ้มเบาะโซฟามาใส่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นโซฟาอันเก่าเหมือนกันนะคะ ก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ที่น้องฟินเขาต่อเลโก้นะคะ เพราะว่า น้องเขาชอบต่อเลโก้เล่นเลโก้นะคะ
아, 아, 아름다운 그대여. 아, I just feel so lucky.
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะจะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ หวังว่าคลิปวันนี้นะคะ อาจจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นไอเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่รักนะคะ แล้วก็ชอบในการทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็จัดระเบียบในบ้านของเพื่อนๆกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของจ๋านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You blow my mind. I don't know if you know yet what's all around, and I'm dying to tell you. Well, I know that.